เฮ้ย
เอาหน้าซะไอ้เด็กน้อย โชคหน้าแบ่งหน้า
ชะโงก
ถึงไหมเนี่ย
ทำไมมานี่ล่ะ
แต่ไม่ต้องกลัวฉันคือหุ่นยนต์ ก็ไม่ล้างหน้า มาทางนี้ แกชื่ออะไรวะ นึกชื่อแป๊บหนึ่ง
ยา
แกชื่ออะไร
ชื่อเหรอ
กี่ปีกี่ชาติก็ชื่อเดียวเลย
มันคิดมาแล้วเนี่ย
ชื่อไทยๆเลยแกชื่ออะไรวะ สมหมายสมชาติ อะไรก็ได้
สมปอง
เฮ้ยฉันต้องการให้แกเนี่ยกลับเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม
แกเป็นหุ่นยนต์จะมาจับพวกฉันได้ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
แล้วไง
เฮ้ยมันไม่เป็นไรเลยอ่ะ
มันแข็งมากเลยอ่ะ
เฮ้ย
ใครยิงปืนวะ
ไอ้แท่งไอ้เว้น
อะไร
ไอ้ก็ไฟช็อตตาย
ไฟ
มันมีไฟ
แกนี่เอง
เคลียร์ตรงนี้ก่อนเนี่ย
จะไปรู้เหรอ
ไม่รู้ได้ไงออกมาตาก็แวบแล้ว
ไม่ได้มองแต่นี่
โอ๊ยต้องมองสิครับเล่นอะไรก็ต้องมองสิครับมันอันตรายครับ
สารวัตรชูศักดิ์ตำรวจที่ทำธุรกิจมืด
เอาละ ไอ้หุ่นกระป๋องไอ้หุ่นกิ๊กก๊อก แกออกจากที่นี่ไปได้ละอย่ามาก่อกวนเขาที่นี่เขาช่วยเหลือคนท่านด็อกเตอร์
โอ้สวัสดีครับ มาพอดีเลยผมกำลังต้องการ
อ๋อฉันลืมไปว่าแกเป็นมนุษย์
มนุษย์ใช่
ลืม
มันไม่ลืมหรอกไม่ลืม
ลืม
ไม่ลืมภาคสองภาคแรกก็เป็นมนุษย์รู้อยู่
ดูหมอดูดวงทำไมต้องมีชิปด้วย
อ้าว เขาเรียกซื้อดวงไง
ตอนนี้
เอ้ย
ตอนนี้คุณเป็นคนนี่
เดี๋ยวไม่คุยกันเรื่องนั้นตบผมเรื่องอะไร
คุณกำลังตบตาผม
ทำไมอ่ะผมก็มือผมก็อยู่เฉยๆผมก็ตบตาคุณเลยเอ้ยอะไรคืออะไรเดี๋ยวก่อน ตบได้แต่อย่าสเปะสปะคืออะไรไอ้เท่ง
ใครเท่งครับ แกเป็นตำรวจ
ใช่
ที่โง่
ฉันโง่ยังไงวะ
มันกำลังจะหั่นชิ้นส่วนเด็กคนนี้เพื่อไปขาย
แกคิดไปเองทุกสิ่งทุกอย่างสุดท้ายเขาก็ช่วยเหลือมนุษย์ด้วยกันใช่ไหมท่านด็อกเตอร์
ถูกต้องแล้วตอนนี้ฉันกำลังต้องการอวัยวะเพื่อไปบริจาคกับคนที่ต้องการ
ไม่ต้องพูด
ท่านรู้แล้ว
รู้อยู่แล้ว ถึงมาห้ามนี่
บอกเขาหน่อยสิ
ออกไปไอ้หุ่นกิ๊กก๊อกไอ้หุ่นกระป๋องไม่งั้นฉันจะแยกแกเป็นชิ้นๆเชียว
มันโกหกแก แกทำไมต้องเป็นคนอ่อนไหวง่ายนะ อย่าใช้ปืน
ฉันกลับก่อนนะ
เฮ้ยไม่ได้สิสู้ก่อนนี่สู้กันก่อน
สู้มันไม่ได้ยังสู้ไม่ได้เลยเอาอย่างนี้ท่านด็อกเตอร์
ครับผม
เดี๋ยวจัดการทุกสิ่งทุกอย่างให้หมดให้เรียบร้อยชิ้นส่วนทุกชิ้นของมนุษย์ที่จะไปช่วยเหลือคนเนี่ย
ผมจะนำ ไปบริจาคต่อ
เอาไปบริจาคก็เลย
ถูกต้อง
แล้วไม่ห่วงตรงนี้ไอหุ่นกระป๋องไอหุ่นกิ๊กก๊อกเดี๋ยวฉันจะจัดการมันเอง
นี่แกจะปล่อยมันเหรอ
ก็ต้องปล่อยเขาไปให้เขาไปช่วยเหลือมนุษย์ด้วยกัน
ขอบคุณมากสหายงั้นฉันสองคนไปก่อน
โชคดีท่านด็อกเตอร์
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกัน
แล้วเจอกันครับโชคดี
นี่แกกำลังปล่อยตัวผู้ต้องหานะ
เฮ้ยไปพวกเราไป
ปล่อยเขาไปเขาไม่ใช่ผู้ต้องหาเขาเป็นคนดีเชื่อฉันสิ
หายซึมหรือยัง
หายแล้ว
อ้าว
ทำไม
คราวนี้เราบอกสิ
มันเรื่องอะไร
เขาจับตัวมาทำไม
ไหนลองเล่ามาดิมันเกิดเรื่องอะไร
เป็นยังไง
เอาตั้งแต่แรกๆเลยใช่ไหม
ใช่
ตั้งแต่เริ่มแรกเลย
แม่ผมก็คลอดผมออกมาจากท้อง ผมก็เป็นเด็กนี่แหละ
โอ้โห
เล่าต่อดูน่ะ
อันนี้คนที่เท่าไหร่เนี่ยกี่คนจริงๆกี่คน
จริงๆมี7
7 คน
7 คนเราคนที่
คนที่6
6แสดงว่ามีพี่ทั้งหมดกี่คน
5 คน
มีน้องกี่คน
2 คน
เอ้า
มีพี่5คนน้อง2คน มีพี่5คนน้อง2คน
มันน้องของคนได้มันคนที่6มันมี7คน
มีพี่5คน
มีพี่5 คน
มีน้องกี่คน
2 คน
2คน
ครับ
อยู่ตรงไหนเนี่ย
ผม1 6 6
นี่มัน5
6อยู่ตรงนี้ผมอยู่คน
คนที่6
คนที่6นี่
ใช่
แล้วมีน้องอีกกี่คน
อีกคนหนึ่ง
เอาเมื่อกี้บอก2คน
ก็ผมน้อง
ฉันมีอะไรต้องทำเยอะแยะเลย
เด็กมันยังซึมกับยาสลบอยู่พ่อแกทำงานอะไรวะ
พ่อเขาทำ วิศวกร
ก่อสร้างใช่ไหม
ผสมปูน
ก็ได้รวมๆแล้ว
เป็นเรียกเป็นกรรมกรดูไม่ดี นะ
ดูไม่ดีครับต้องเรียกวิศวกร
วิศวกรแล้วมายังไงมันถึงจับแกมาได้
มันก็อุ้มผมมาไว้บนเตียงกันแหละ
อ๋อแสดงว่าเขาจะมาเอาชิ้นส่วนเราเพื่อที่เราบริจาคให้เขา
ผมก็ไม่รู้นะเพราะว่าพอเขาอุ้มผมมาเขาก็ฉีดยาเลย
ฉันว่ามันมีอะไรที่ซ่อนอยู่เบื้องหลัง เดี๋ยวแกกับฉัน ไปที่โรงพัก
ไปทำไมโรงพัก ไปไหมแมวที่เขาจับตรวจ
ฉันไม่จับแกตรวจหรอกมันมีนักโทษอยู่คนหนึ่งติดมาหลายปีแล้ว ไอ้นี่มันสามารถสืบทุกเรื่องได้หมด
Woke up this morning with a war in your head. Got your brain in a sling and it's hanging by a thread. Oh yeah. Barely moving, well it's 9:45. Your head is banging, but you
พังพวย นักโทษขาโหดแห่งแดน 23 เจนนิเฟอร์ แฟนสาวสุดสวยของพังพวย
กี่โมงแล้วเนี่ย พักนี้มาสายตลอดเลยนะ
พี่พังหวย
อะไรนะ อะไรนะ
เดี๋ยวค่อยใส่ก็ได้เนาะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเอ้ย เดี๋ยวเรายังไม่ได้จัดรายการ
ยัง
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านนะคะ ที่ติดตามครูกวางและครูลุอยู่ในเพจของสอนเสริม Cututor วันนี้ก็เป็นอีก routine หนึ่งที่เราจะต้องมาทำนะคะ นั่นก็คือการจัดรายการที่สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่น เราก็จะทั้งไลฟ์ผ่านเพจของเราแล้วก็จัดรายการสดเพื่อที่จะออกถ่ายทอดสดในเพจของ KKU Radio ของมหาวิทยาลัยขอนแก่น แล้วก็มีผ่าน FM 103 สำหรับคนที่ ขับรถอยู่หรือว่าฟังผ่านทางวิทยุนะคะ ก็สามารถรับฟังพวกเราสองคนได้ค่ะ วันนี้เราก็มีเนื้อหาสาระดีๆ มาฝากทุกๆท่านนะคะ ก็มีทั้งในเรื่องของการศึกษา เดี๋ยวครูกวางจะมาเล่าด้วยว่ามีผู้ปกครองที่เพิ่งจะมาสมัครเน็ตแซดวันนี้ค่ะ เพิ่งทักถามครูกวางตอนเช้าเลย
ครับผม
แล้วอยู่ม.5 ด้วย
ครับเหมือนเห็นมีม.6ด้วยไหมครับครูกวาง
ใช่ใช่ค่ะก็คือตอนนี้เราเหลือแค่2วันสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้สมัครก็คือให้รีบสมัครได้เลย
มีม .6 ด้วย
เพราะว่าเรารับสมัครจนถึงวันที่10เท่านั้นค่ะ
ครับผมวันนี้ยังถือว่าทันอยู่ครับครูกวาง
ใช่ โอเค แล้วก็จริงๆในไลฟ์ของสอนเสริมเนาะเราก็จะเป็นแบบเหมือนหลังบ้านมากกว่านะคะ ก็คือไลฟ์ได้เห็นเราทั้งหลังไมค์ก็คือแบบเป็น
หลัง
character ที่เราแบบคุยกันหรือว่าการวางแผนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นการคุยกันนอกเหนือจากการจัดรายการนะคะแล้วก็ได้ดูเราจัดรายการแบบสดๆด้วย
ครับผม
วันนี้เราจะมาพูดเรื่องอะไรกันบ้างคะหนึ่ง ที่ผ่านมาเนาะเป็นวันสิ่งแวดล้อมโลกนะคะในวันที่
ครับผม
5 มิถุนายน แล้วก็เราสองคนหรือว่าครูรุเนี่ยมีกระแสที่จะมาขยี้จากหนังที่มาแรง
โอ้โห
นั่นก็คือสงครามส่งด่วน
โอ้โหเรื่องนี้คือให้ข้อคิดแล้วก็บทเรียนเยอะมากๆครับครูกวาง
ใช่ แล้วก็เป็นหนังที่เข้าถึงนักเรียนได้ดีมากๆนะคะ เป็นแบบบางครั้งก็เหมือนกับเป็น inspiration ให้กับนักเรียนบางคนที่อยากทำงานสายแบบนี้เลย
ครับผม
ค่ะ แล้วก็ปิดท้ายด้วยเรื่องของการศึกษาแล้วก็จิตอาสาเหมือนเดิมค่ะ
ไปยัง
ได้ไหม แล้วก็สำหรับใครที่เข้ามาดูในไลฟ์นะคะ สามารถทิ้งคำถามถามได้เลย เดี๋ยวครูกวางและครูรู้จะตอบหลังจากจัดรายการเสร็จหรือว่าช่วงพักเบรกของการจัดรายการวิทยุนะคะ หัวเหม่งมาก ทำไมหน้าครูกวางกลมแบบนี้
ไม่อยากอยู่ใกล้
ทำไมหน้าค รูกวางกลมแบบนี้ทุกคน โอ้แบบอะไรเขาเนี่ยโอ้ย คือจริงๆมันก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ออกกำลังกายนะ
ไม่นะ
คือเราก็ออกนะแต่ว่าเราก็ไม่ค่อยมีเวลานะคะ ทุกคน แล้วยิ่งช่วงนี้แบบน้องเน็ตแซด น้องสมัครกันคือบอกเลยว่าวิ่งกันหัวหมุน แล้วก็วันพุธนี้ค่ะ
ครับผม
เราก็จะพานักเรียนที่น่ารักของเรา ไปโรงพยาบาลอีกแล้ว
ไปทำอะไรนะครับ
จริงมีผู้ปกครองถามครูกวางพาน้องไปโรงพยาบาลเป็นอะไรหรือเปล่า
ไปโรงพยาบาลอีกอ่ะน้องเป็นอะไรอ่ะ
ก็เลยบอกว่าอ๋อเปล่าค่ะพอดีพาน้องไปทำกิจกรรมจิตอาสา
ครับกับน้องๆผู้ป่วยนะครับ
ใช่ค่ะ ก็คือแบบ เอางี้คือเราพาน้องทำกิจกรรมจนน้องรู้เลยอะว่าตัวเองชอบหรือไม่ชอบทำแบบฉ่ำมาก มาครูรู้เราต้อง
นะ ถึงเวลาแล้ว
ใช่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวอีกประมาณ 20 วินาทีเราจะเข้าสู่การไลฟ์สดจัดรายการที่จะออกทางช่อง FM 103 KKU Radio แล้วก็ทางเพจนะคะ
ครับผมก็สามารถติดตามรับชมรับฟังได้ทุกช่องทางเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมผู้ฟังเข้าสู่รายการจิตอาสาชีวาศิลป์ทาง FM 103 สถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยขอนแก่นค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูกวางและ
ครูรู้เหมือนเดิมครับผมทุกวันจันทร์เนาะ 11:10 นถึง
ใช่
12 นาฬิกาครับครูกวาง
ถูกต้องค่ะ โอ้วันนี้ครูรู้สบายดีไหมคะ เป็นยังไงบ้าง
ก็สบายดีครับครูกวางแต่ก็อาจจะมีเจ็บคอนิดหน่อยไม่
อุ้ย
<laughs> มีเจ็บคอนิดหน่อยแต่อาจจะเป็นเพราะว่าทำงานหนักและพักผ่อนน้อยหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันก็หลังจากรายการเสร็จก็อาจจะมีไป
อืม อืม
พบคุณหมอ
อื
ด้วยครับผม
โอเค ก็ช่วงนี้อยากให้ทุกๆคนรักษาสุขภาพนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วอ่ะเหมือนกับงานของเราอาจจะเป็นงานที่ได้ใช้เสียงตลอดเวลา
ใช่ครับผม
การสอนนักเรียนหรือว่าการอธิบาย การสื่อสาร ซึ่งทำให้เราจะได้ใช้เสียงค่อนข้างเยอะนะคะฉะนั้นเราก็จะต้องมีช่วงเวลาที่ได้ดูแลเสียงของเราหรือว่าใช้เสียงให้เหมาะสม
ครับผม ครับผมก็
อืม
ครูกวางนะครับวันนี้เป็นยังไงกันหมาเป็นยังไงบ้าง
วันนี้ก็โอเคค่ะ เป็นอีกหนึ่งวันที่ได้เร่งรีบในตอนเช้า
เหมือนจะรีบทุกวัน
แล้ว ใช่ค่ะแต่ว่าจริงๆก็รีบทุกวันก็ทำแบบหลายๆอย่างเป็นกิจวัตรนะคะแล้วก็สำหรับวันนี้จริงๆอ่ะครูกวางเข้าใจที่ครูรุพูดเรื่องเสียงเลยนะเพราะว่ารู้ไหมครูกวางเพิ่งรู้สึก เมื่อวานก่อนก็คือเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาวันเสาร์เป็นวันที่ครูกวางได้สอนตั้งแต่เช้าถึงเย็น
โอ้
แล้วก็เป็นคอร์สรวมด้วย
ครับผม
ช่วงเช้าครูกวางสอนน้องป.6 ห้อง
โอ้
บีค่ะแล้วก็พอคาบที่สองครูกวางสอนเป็นคลาสของม.3 แล้ว
ก็เป็นห้องรวมหมดเลย
ใช่แล้วก็พอตอนบ่ายก็เป็นป.6 ห้อง A แล้วแบบพอเป็นจำนวนนักเรียนที่เยอะอะค่ะเราก็ได้ใช้เสียงเยอะครูกวางก็เลยแบบเออแบบหรือว่าเราแก่เนี่ยคือปกติเวลาเราเป็นวิทยากรติวขึ้นเวทีอะครูแล้วเราติวทีแบบ6
ครับผม เฮ้ย
ถึง 8 ชั่วโมงภายในวันเดียวแบบรวดเดียวอะหรืออย่างส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ7
ครับ
ชั่วโมงเนาะ
ครับผมประมาณนั้น
อย่างบาง โรงเรียนก็6 ถึง 7 ชั่วโมงถ้า8เนี่ยจะเป็นเฉพาะบางโรงเรียนจริงๆที่แน่นมาก
ครับ
อืมนั่นแหละครูกวางก็เลยแบบว่าเฮ้ย แต่ก่อนแบบเราสามารถ